สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เบื่อกันหรือยังคะ เบื่อกันหรือยังเนาะอ่าสำหรับแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะ จะมีเจ้าไหนกันบ้างดูเลยเนาะ เริ่มกันที่แนวทางของย่าโมออกศึกนะคะ ซึ่งเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมาเนาะแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสำหรับงวดที่แล้วเจ้านี้เข้าเนาะก็เข้าแนวทางเลขเด่นเก้าหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับงวดนี้ได้มาแล้วให้เด่นล่างอยู่ที่ สาม ห้า แปด สอง นะคะ สาม ห้า แปด สอง ต้องบอกว่าเจ้านี้เลขเด่นล่างเข้าบ่อยเนาะอ่าสำหรับใครที่ตามก็จะรู้นะคะอ่ามาต่อกันที่แนวทางของ คุณคามิโจโทมะนะคะ ซึ่งเจ้านี้งวดที่แล้วเข้าไหม เข้าแนวทาง หนึ่งเก้าสอง ตัวล่างตรงๆ แต่ว่าเขาให้มาเป็นแนวทางบนใช่ไหม เจ้านี้ต้องบอกว่าสามารถที่จะเข้าสลับกันได้นะคะ เป็นแบบนี้นะสำหรับก้อนนี้นะคะได้มาแล้วนะคะ ก็ให้มาสามตัวบนนะ เก้า เก้า สาม เก้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ แปด เก้า สาม แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม แล้วก็แปด ศูนย์ สี่ นะคะ แล้วก็สองตัวบนล่างอ่าในงวดนี้ให้มาเป็นแนวทางสองตัวบนล่างเลยนะคะ ไม่แยกบนล่างนะอ่า แล้วมีตัวไหนบ้างนะคะ ก็จะมี สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ อืม แปด เก้า แปด ศูนย์ แล้วก็ เก้า ศูนย์ อันนี้ สี่ แปด นะ อันนี้ สี่ แปด นะคะ <laughs> อ่านเป็น สี่ ศูนย์ ได้ยังไงนะ อ่า หรือว่างวดนี้ สี่ ศูนย์ จะมานะ <laughs> แอดก็ไม่ทราบนะคะ อ่า มารุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ เจ้านี้ต้องบอกว่าเข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะ ถึงแม้ว่าเลขจะเยอะก็ตามนะคะนะ อืม เรามาต่อกันที่แนวทางของประชานิยมนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเจ้านี้เข้าแนวทางเลขเด่น สอง กับ เก้า ใช่ไหมคะ สอง ไปเข้าหลัก สิบ กับหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็ เก้า ก็ไปเข้าหลักหน่วยล่าง แล้วใครที่ชอบคู่โต๊ดนะคะ ก็จะได้ สอง สี่ คู่โต๊ดบนด้วยเนาะสำหรับงวดนี้นะคะได้มาแนวทางเลขเด่นนะ เลขเด่น สี่ ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สี่ หก แปด นะคะ ศูนย์ สี่ หก แปด เนาะ เด่น สี่ นะคะ มาดูที่ตาราง เด่นสี่ เอาเด่นสี่เกินก่อนเลยนะคะ <laughs> ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ เด่นศูนย์นะคะ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะคะ เด่นหกนะคะ ก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า นะคะ แล้วก็เด่นแปดนะ สุดท้ายเลยนะคะ คือ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า นะคะ อ่า ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะ เพราะว่าเจ้านี้นะคะ ถ้าไม่เข้าที่เป็นเลขสองตัวก็จะเข้าแนวทางเลขเด่นนะคะ ใช่ไหมอ่า ถ้าใครที่ตามก็จะรู้นะคะว่าจะเป็นยังไง แล้วในงวดนี้จะเป็นยังไงนะอ่า มาต่อกันที่แนวทางของลาภผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะ เจ้านี้นะคะงวดที่แล้วเข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่นสี่นะคะ หลักร้อยบนนะอ่าสำหรับงวดนี้นะคะได้มาแล้วมีใครตามต่อไหมคะงวดนี้ ให้มานะคะเลขเด่นอยู่ที่หนึ่งห้าเก้า สามตัวเหมือนเดิมนะคะหนึ่งห้าเก้า สามตัวเหมือนเดิมนะแล้วก็ให้ชุดสองตัวมาด้วยนะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหก แล้วก็เก้าแปดต้องบอกว่าเจ้านี้แนวทางเลขเด่นเข้าบ่อยนะคะก็สองตัวก็จะเข้าบ้างนะคะบางงวดก็จะเป็นเข้าทั้งแนวทางเลขเด่นแล้วก็แนวทางสองตัวนะคะ มาต่อกันที่แนวทางเพิ่มเติมของอาอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่หรือว่าแอดหนุ่มเชียงใหม่นั่นเองนะคะซึ่งในคลิปนี้แอดได้มา สี่ฉบับรวมทั้งเลขดับด้วยนะคะอ่า เลขดับแอดจะเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะมาดูนะคะแนวทางเพิ่มเติมนะในงวดนี้เขาบอกว่า งวดนี้แปดยังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่ง ห้าวิ่งแล้วได้ตังค์นะคะสำหรับฉบับนี้นะคะปกติก็จะเป็น ฉบับ สีขาวๆนะใช่ไหมแต่ว่าในงวดนี้เปลี่ยนปกนะคะเปลี่ยนรูปแบบ สำหรับแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ฉบับแบบนี้นะอ่า มาลุ้นกันนะคะว่าแปดกับห้าจะยังอยู่ไหมแต่ว่างวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะงวดนี้จะเป็นไงก็มาลุ้นกันนะแล้วก็นี่ฉบับนี้นะคะฉบับนี้ออกมาแล้วนะคะแอดไม่ลงประมาณ สองสาม งวดนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้ข้อมูลมาเนาะอ่าแล้วก็แอดหนุ่มก็เพิ่งทำ ในงวดวันที่ เนี่ยหนึ่งเมษายนนี้นะคะ ก็ให้มานะคะเป็นในทางสองตัวนะก็จะมี เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เก้าแปด ศูนย์สี่ แปดแปด สามห้า แปดห้า เจ็ดห้า แล้วก็ห้าเก้านะคะต้องบอกว่าเจ้านี้นะแอบนำเสนอที่เป็นแนวทางเลขสองตัวสี่หางไปแล้วนะคะใช่ไหมอืมน่าจะลงในคลิป แรกของงวดวันที่หนึ่งเมษายนเลยนะคะอ่าดูดีนะคะ แล้วถ้ามีเพิ่มเติมอาจจะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็ตามถ้ามีเพิ่มเติมเนาะแต่ว่าก็จะลง ต่างคลิปไปนะคะมาต่อกันที่แนวทางของ อ่ารวมหวยซองนะคะซึ่งเจ้านี้ที่แล้วไม่เข้าเนาะใช่ไหมอ่าในงวดนี้ให้มา เลขเด่นอยู่ที่สาม ห้า แปด หนึ่ง สี่ หก หกตัวเหมือนเดิมนะคะสาม ห้า แปด หนึ่ง สี่ หกนะแนวทางรวมหวยซองคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่าเรามาต่อกันที่แนวทางของ คุณเคนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นล่างน้องที่แล้วก็ให้ หนึ่ง สอง สาม นะ ก็เข้า หนึ่ง หลักสิบล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะ ได้มาแล้วเด่นล่างอยู่ที่ เจ็ด แปด เก้า นะคะ เจ็ด แปด เก้า เนาะอ่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่า เจ็ด แปด เก้า นี้จะมาไหม จะมาหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยล่างดีนะคะลุ้นกันนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของเจ้านี่เลยนะคะแนวทางของอาจารย์เก่งกระทุ่มแบนนะคะ ให้ในงวดนี้ สาม ตัวคือ แปด หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ สองตัวคือ หก เจ็ด สอง สาม แล้วก็ สอง ห้า นะคะ แอดนำมาฝากนะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดโยนะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้ฉบับแบบนี้แอดเพิ่งเคยลง ก็บอกว่าถุงยังชีพของแท้ อืม ยังชีพของแท้จริงๆหรอ เพราะว่าเงินเป็นปึกเลยนะคะนะ <laughs> อ่ะให้มาเป็นแนวทางล่างนะคะ ก็บอกว่าให้วิ่งล่างอยู่ที่ห้าเนาะ แล้วก็ให้สองตัวมาคือ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง กับ สาม ห้า ห้า สาม นะคะอ่ะชอบไหม ไม่ชอบผ่านนะคะ แอดนำมาฝากนะ อ่า เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าแอดจะนำเสนอแนวทางเลขดับของอาอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ มาดูนะคะ มีสองฉบับนะอ่าเป็นชุดรับกิน บนแล้วก็รับกินล่างใช่ไหมคะอ่า งวดที่แล้ว ผ่านไหมคะ รับกินบนรับกินล่างผ่านไหมคะ ผ่านไหม ผ่านเนาะ ถ้าแอดนำเสนอผิดหรือว่านำเสนอซ้ำนะคะ แอดต้องขออภัยด้วยเนาะ ติเตียนกันได้เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ชุดรับกินบนรับกินล่างนะ รับกินบนนะคะก็จะมี สอง สาม เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ หก สาม สี่ สาม แปด สี่ แปด หก สี่ สาม หนึ่ง แล้วก็ สาม หก นะคะ แล้วก็แนวทางรับกินล่างนะ หก เจ็ด สาม แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง เอ้ย ศูนย์ สอง นะคะ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ห้า ศูนย์ แล้วก็ หก แปด นะ อ่า เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะ ชุดรับกินบนรับกินล่าง แอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นชุดราชาดับนะคะ งวดที่แล้วผ่านไหม ที่แล้วผ่านไหมคะ ผ่านเนาะ ไม่มีทั้ง สอง สอง แล้วก็ไม่มีทั้ง หนึ่ง เก้า นะคะอ่าสำหรับงวดนี้ชุดราชาดับนะ ดับบนนะคะก็จะมี สาม เก้า สาม เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก สาม สาม หก สาม สาม แปด สี่ เก้า แล้วก็ สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ชุดราชาดับล่างนะคะ ก็จะมี สี่ สาม แปด ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด แปด หนึ่ง ห้า สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่หก นะคะ มาลุ้นกันนะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะคะ ชุดราชาดับของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ ดูดีนะคะ อ่า เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับของอาจารย์ธเนศนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับล่างน้องที่แล้วผ่านไหมผ่านเนาะดับล่างสองกับหกผ่านนะคะสำหรับงวดนี้นะให้ดับล่างอยู่ที่สี่กับแปดนะคะให้ดับล่างอยู่ที่สี่กับแปดนะอ่า เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เพราะว่าตั้งแต่แอดนำเสนอมานะคะสำหรับแนวทางของอ่าเลขดับล่างคุณธเนศเนี่ย ยังไม่เคยไม่ผ่าน ฟังให้ดีนะคะยังไม่เคยไม่ผ่าน นะอ่ะแล้วในงวดนี้จะผ่านหรือไม่ เราก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะนะ อ่า แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นสามตัวสองตัวหรือว่าเลขดับเลขดับแอดจะลงไว้ที่ท้ายคลิปนะคะอาจจะได้หากันง่ายๆนะสำหรับใครที่ชอบเลขดับถ้าใครไม่ชอบเลขดับนะผ่านได้เลยนะคะอืม ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะอ่าถ้าชอบแนวทางไหนนะคะก็ซื้อตามนั้นเลยนะคะอ่าตามแนวทางไหนอยู่นะคะก็จัดไปเลยนะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภร่ำรวยร่ำรวยนะคะแล้วก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ